สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้พี่โจจะมาสอนการอ่านออกเสียงยาวนะคะ ออกเสียงตัว A ยาวเสียง A นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะมาแล้วจ้าอันนี้นะคะก็คือเป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นสมอง รู้จักสมองไหมคะ รู้จักสมองไหม รู้จักไหมเอ่ย สมองมันอยู่ไหน รู้จักไหมคะ รู้จักไหมสมอง นี่อยู่บนหัวเราเลย นี่อยู่บนหัวนี่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ นะเขาไว้ทำอะไรสมองเนี่ย เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้ทำอะไรเอ่ยเอาไว้สั่งร่างกายเรานะเอาไว้สั่งร่างกายเรา ถ้าสมองเราไม่มี ถ้าสมองเราตายเนี่ย เราก็ตายตามไปด้วยนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้เลยเนาะมาเรียนตัวนี้กันนะมาเรียนตัวนี้ปั๊บเนี่ยB อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ สีม่วงเนี่ย สีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรจ๊ะ Purple เนาะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย B อันนี้ตัวอะไรคะ R อันนี้อะจ๊ะ A อันนี้ I N อ่านว่า brain brain นะคะ วันนี้ก็คือเสียง long A นะคะ เสียง A นั่นเอง เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเขาทำอะไรอยู่ เขายิ้มใช่ไหมอ่ะเขายิ้มเขา smile smile นะคะ he is smiling นะคะ he is smile หรือ he smile นะ he smiles โอเค ตัวเองเห็นเขาใส่อะไรเอ่ยนี่อะไรคะ กางเกงใน กางเกงในสีอะไรกางเกงใน กางเกงในสีอะไรคะ เสื้อไม่ใส่เนอะใส่แต่กางเกงในสงสัยว่าร้อนนะคะ กางเกงในสีอะไร สี purple เหมือนกันนะคะ สี purple หรือ violet นะ สี purple เหมือนกัน กางเกงในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร underpants นะคะ underpants ก็คือกางเกงในนั่นเองนะคะ ฟันสวยเนอะฟันสวย ฟันสี white นะคะ โอเค อ่ะ มาดูมาพูดกันเรื่องของ brain ดีกว่านะ brain คือสมองของเรานะคะอ่ะ มาดูกันนะคะ ก็เสียง N A I N N เสียง long A ออกเสียงเป็น A นะคะ ออกเสียงเป็น A เนาะ อ่ะ ตัวแรกนะคะ A I N N L L lane A I N N M M main A I N N P P P pain A I N N R R rain A I N N V V V vein A I N N W W W vein A I N N B R B B brain A I N N C H Ch chain อ่ะเร่งความเร็วค่ะ A I N N D R D D drain A I N N P L P P explain A I N N G R G G grain A I N N T T T tain obtain A I N N P L P P plane A I N N M M main remain A I N N S L S L S L slain A I N N S P S P S P Spain A I N N R R rain S P R sprain A I N N S T S T S T stain อันนี้คือเสียงอะไรจ้าเสียง A ยาว ก็คือออกเสียงเป็นสระ A นั่นเองนะคะ อีกรอบหนึ่งนะ เอาสะกดพยัญชนะก่อนดีกว่า เรามาสะกดพยัญชนะก่อนดีกว่าไหม ดีกว่าเปล่า ดีไหม ดีไหม สะกดพยัญชนะก่อนดีไหมเอ่ย ดีไหมคะ ดีไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยววิโจเปิด โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาสะกดพยัญชนะก่อนดีกว่า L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  ตัวอะไรคะ L L L lane M M main เอาเร็วๆเลย P P P pen R R rain V W V vein W W W vein B R B B brain C H Ch chain D R D D drain E R P L P P explain G R G G grain L อันนี้ T T T tain obtain P L P P plane M M remain S L S L S slain S P sp sp Spain S P R sp sp sprain S T st st strain เยี่ยมมาก เก่งจริงๆนะคะ เก่งจริงๆอ่ะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง L L L lane M M main P P P pain R R rain V V V vein W W W when B R B B brain C H Ch Ch chain D R dr dr drain P L P P explain G R G G grain O B T obtain P L P P plane M M remain S L S L S L slain S P sp sp Spain S P R spr spr sprain S T st st stain เยี่ยมจริงๆนะคะ เยี่ยมจริงๆ เก่งมากนะคะ เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วปั๊บปั๊บปั๊บเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ เก่งมากๆเลย เก่งมากๆนะคะ ก็อันนี้น้องไปฝึกดูนะคะ น้องลองไปฝึกดูนะ ก็มันก็เป็นประโยชน์อะเนาะแบบจะทำให้น้องๆเนี่ยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราแบบ เราสะกดเป็นเราออกเสียงได้เนี่ยก็ มันก็ทำให้เราอ่านภาษาอังกฤษได้ พยายามเข้านะ พยายามเข้านะคะ พยายามฝึกทุกวันฝึกทุกวันเนาะ แล้วเราก็จะ อ่านภาษาอังกฤษได้เร็วนะ อ่านภาษาอังกฤษได้เร็วค่ะสำหรับผู้ปกครองที่สนใจนะคะ สนใจหนังสือ นะคะ สนใจหนังสือก็สามารถอุดหนุนกันได้นะคะ ก็เป็นหนังสืออันนี้เลยนะคะ เป็นหนังสือ Phonics นะคะ Phonics ก็คือเป็นเล่มที่พี่โจใช้สอนตอนนี้เนาะ เล่ม A1 นะคะ A2 ก็คือมันใช้คู่กัน 2 เล่มนะคะ เล่มละ 80 หน้า เป็นขนาด B5 นะคะ ก็ ชุดละ 299 ภาพขาวดำ ภาพสี 399 นะคะ สามารถติดต่อผ่านช่องทาง LINE ในการสั่งซื้อได้เลยนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ อะไรที่มาทำอะไรที่มาทำอะไรกันที่มาเรียนนะคะ ที่มาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็พี่โจก็พยายามสอนภาษาอังกฤษทำยังไงก็ได้ ให้มันไม่น่าเบื่อนะ ให้มันไม่น่าเบื่อ แล้วก็ให้ลูกๆหลานๆของเราเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย ช่วงนี้เนี่ยเรียนจากที่บ้านนะคะด้วยสถานการณ์ที่มัน วิกฤตตอนนี้เนาะพี่โจว่าปลอดภัยที่สุดก็คือเรียนที่บ้านนะคะ อยู่กับลูกๆ แต่คือเป็นที่มาของคลิปนี้เลยก็คือเราเนี่ยจะไม่สามารถที่สอนลูกได้นานๆอ่ะเนาะไม่สามารถเลยนะคะ สอนได้อย่างมากก็ครึ่งชั่วโมง คือเด็กๆมันจะเบื่อนะคะ พยายามแบบเล่นเกมเล่นอะไรเขาก็เบื่อนะคะ ก็ด้วยความที่เขาเป็นเด็กเนาะเขาต้องการเล่นนะคะดังนั้นก็คือเราก็เปิดให้ผ่านๆแล้วกันนะคะ เปิดให้เขาซึมซับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆได้เองนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ